สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกมนักเตะแข้งสายฟ้าผมวันนี้อยู่ในทีม ลิตันกีกันนะผมเนี่ยแต่โลโคโลซื้อตัวมาผมเนี่ยซื้อตัวไรมงมาหมดนะกับทีมซีโร่ผม หาโคริวกับชูก็มีผมเนี่ย จะเป็นยังไงผมกับตันโลโคโลจับคนเดียว นี่ฮะเจอกับเดี๋ยว เจอกับนี่ผม นี่ทีมนี้ผมเดคคัตเจอร์รุ่นใหม่ผม นี่มีนี่โอ้โหมีแต่ตัวเต็งๆอะไทโยคูนจิ ซาโรเอสตาผมมาดับ เรียกพวกนี้เนี่ยไม่รู้จักครับผมไปเลยฮะ มีตัวเทพๆทั้งนั้นผมไป เรดคัตเจอร์รุ่นใหม่ถ้าลิตันกีกันรุ่นใหม่เขาจะเป็นยังไงผมสนาม ที่เขาคู่ไปอะ3 นาทีพอระดับยาก มาแล้วครับผมนี่ลิตันกีกันรุ่นใหม่พระเดชคาเจอร์รุ่นใหม่ฮะ จะเป็นยังไง เหมือนไรมงเนี่ยแค่เปลี่ยนทีมเฉยอะ เอาฮะซินโด ไปโชว์ผมกับตันโชว์โหยนี่ฮาคุริว ตอนนั้นฮาคุริวส่งให้ทางนิชเกไปผม ซินโดผมจังหวะนี้เลี้ยงมา ปุ๊บแล้วก็ยิงเข้าไปนิชกิโอ้โหเกือบเข้าผมโชว์ เอสตาไปฮะ ส่งให้ท่านของโกลอินจิ กัปตันโกลอินจิเหรอไปฮะเทนมะ นิชกิ นิชกิออกมา ซามูไรศึก ซามูไรศึกมุนจชิ เออเฮ้ยไม่ใช่ผม เป็นติดอาวุธผมซามูไรศึกมุนจชิติดอาวุธนี่ฮะ ดาบบันพบุรุษ เอาไว้กินนะผม ดาบบรรพบุรุษไปจังหวะนี้มาเลยผมปีศาจยักษ์อีกันเต อีกันตีบัม โอ้โหไม่ไหวผมเรียบร้อยผม1-0นะ ทางด้านลิตันกีการรุ่นใหม่ผมนำไปก่อนนะ เอาละทางด้านของ เดคาเจอร์รุ่นใหม่จะเป็นยังไงไทโย ไทโยเหรอ ไปผมนิจกิ สวยฮาคุริวผม กุรมะ ฮาคุริว เทพอาเธอร์เทพอาเธอร์เร็วๆชู โช เอาไปผมนี่ ประสาน ออกมาเลยผมนี่เทพอาเธอร์ เทพอาเธอร์มาแล้วผมนี่เอาไปเกน ดาบเอ็กคาลิเบอร์นี่ซัดเข้าไปผม ดาบเอ็กคาลิเบอร์โอ้โห ทางด้านของเอสตาผม ดิเมนชันสตอมเตะสวนเลยเหรอเอาไปกินดิเมนชันสตอมไม่ไหวผม เอาไว้ทางด้านนี้ยังไง กำแพงธรณีเฮ้ยมา กำแพงธรณีผมนี่กระเด็นออกไป เอาผมยังไง ส่งกระทางของโกลอิน โกลอินเอามางี้ยังบอลมาได้ผมไปฮะ ดิจิกิ คุรามะโอ้ยมาดับ ทางนั้นมาดับสลีปไปแล้วผม มาดับสลีปไปแล้วเอาจังหวะนี้ เอาไปขึ้นไปเลยขวงสวานมรณะ ขวงสวานมรณะไปท่านโลโคโลจะเสียไปได้ไหมผม ทางนั้นโลโคโคไม่ใช่โลโคโลผม เอาอะหัด ดับเบิลมาเลยเฮ้ยนี่ผม เป็นไงโลโก้สุดเซฟผม ส่งให้กับตันซินโด เอาอะ ไปคุรามะผม เทนมะ ถ้าเทนมาออกเร็วๆประสาน จอมมารกิฟฟอน นี่ ไปเลยจงออกมาจอมมารกิฟฟอนนี่ เตรียมตัวเอาไปกิน ดาบเพลิงจุดระเบิด พิฆาตมาร สัตว์เข้าไปผม เอาละมาอะไรผมบันเล่ลอยฟ้า บันเล่ลอยฟ้าไป นี่ผมไม่ไหวอะ เอาเลยมากำแพงทรณีปื้อ ไว้ทะลุไหมทะลุไหมไม่ทะลุผมโหยังทนนะ ไปผม มาเลยเจอชั้นนี่ฮะนี่ฮะคุริวได้บอลมาผมคุรามะ คิริโนะไปผมเอามางี้ คิริยะโอ้โหมีพลังไงเหรอ โอ้ไม่มิกยังไม่มิกอะใจเย็นนะ เอาจังหวะนี้ยังไงโกลจีได้บอลไปแล้วผม ขึ้นไปแล้วโอ้โหยิงไกลเลยเหรอ อัคคีสลาตัน โอ้โหอัคคีสลาตันระยะไกลผม โลโกโคสบาย สบายเลยผมมาหัดเทวาผม มาเลย นี่ เซฟไว้ได้ผมท่านโลโคโคโล ผมจะลงชื่อนะโลโคโคโลโคโลพูดยากผมไปซารุ ส่งให้โกลยินนะ ซารุจังหวะนี้ยังไง เอาอะมาเดี๋ยวเจอรอผมมาเท่าอิมแพคนะ มาเลยผมกอริลลายักษ์เอวา เตรียมตัวตาย มอเท่าอิมแพค กับปั้นลิงยักษ์นี่ สัตว์เข้าไป มา มอเท่าอิมแพคเหรอ มันต้องเจอหัดดับเบิลผมหัดดับเบิลมา เอาให้โยกโอ้ย ต้มโอ้โหปิวไปเลยผมปะโถย ไม่ไหวผม หัดดับเบิลฮะ โอ้เจอซารุสัตว์เข้าไป ไม่เป็นไรชูออกมาต้องเจอเซียนมนต์ดำดักเอสลัสนะผม ฉันจะยิงเอง เซียนมนต์ดำ มา ออกมาเลยผมนี่ฮะ เซียนมนต์ดำดักเอสลัสมาแล้วผม ลาไปซะ ปั๊มหนึ่งพอผมขวัญจอมมันเฮ้ยขวัญจอมมันซัดเข้าไปยังไงฮะ ปีศาจยักษ์อีกันเต้ อีกันตีบอม ยอไม่ไหวผมโมย2-1ครับผม ทางนั้นของลิตันกีกันรุ่นใหม่นำไปแล้วฮะ เป็น2-1ฮะ ทางด้านไทโยกับซารุบอกเอาไหมซารุโชว์ดิอวตารของแกนะ อย่างไงจะเข้าไปเทนมาโอ้โหโดนนะ นี่ฮะเจอสเต็ปเลี้ยงวันนี่ฮะเป็นไงฮะ อะไร ยังไงผมเอาเมื่อกี้บอกจะไปไหนไทโยกำแพง แอตแลนติส มึงมากำแพงแอตแลนติสไปผมนี่ ส่งให้ทางของชูโอ้โหซารุ ไทโยผมยิงอะ โลโก้ส่งให้ทางของซินโด ไปฮะผม ฮาคุริว กุลมาผมหาคุริวไป รอผมรอก่อน นี่โอ้โหไม่เข้า อุ้ยเดียว นี่ผมโอ้โหไม่เอ้ยยัง ไปอีก เอ้ยโอ้โหเปิดโซนไปผมมา โอ้โหปะโถเอ้ยบังอาจแกนะฮะ มาเจอสปีดโบ๊ทหน่อยไหมหาคุริวเฮ้ย ปีศาจหงเม่งติดอาวุธผมโอ้โห เอาว่ะสปาร์เกต เอาเฮ้ย โอ้โหเอาผม มา ยิงเข้าไปผม มายิงธรรมดาอย่างเดียวผมจังหวะนี้ ยิงธรรมดาอย่างเดียว เดี๋ยวโอ้โหปะโถเอ้ยโดนนะ ยังไงผมเทนมาบอกอะไรฮะคุณโกลอิน มาเนี่ยมาดิผมจะเตะสวนคุณเอง เสียไปผมยัง ปล่อยมันยิงมาเลยฮะ ปล่อยยิงมา ไม่ไหวเอาแล้วผม maximum fire ผม maximum fire ซัดเข้าไปผมมือ โกลอิน เราเจอหัด double ของเราอะ เราใช้แค่หัด double อย่างเดียวผมหัด double มาอุ้ยเป็นไงล่ะหัด double อย่างเดียวผม หัด double ก็เพียงพอแล้วฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้หัดเทวาวีผม เอาซินโดเอาโหหมดเวลาครึ่งแรกฮะ ทางนั้นลิตเติ้ลกีกันนำเด็กก็เจอไป2-1เอวผมเมื่อกี้มัวแต่เล่นนะ ไปผมไม่ต้องเพิ่มพลังอะไรทั้งสิ้นนะ ระดับเทพแล้วฮะ เอาผมทางนั้นซารุบอกเอาใหม่เอาใหม่เราต้องตีเสมอเอ้ย ไปผมซิโนหาคุริว โอ้โหไทโยผม เอาไปผมลำแสงพิฆาต แสบตาไปซะดิเหรอ ไทโยผมนิชกิไปส่งให้ไทยนั่นของโช เถียนมาผมกัปตันโลโกโก้เอาไหมไม่เอา คิริยะไปผมโอ้คิริยะก็มีท่ายิงว่ะ เอาจัดนะผม มา ไปผมทางด้านของ เทนมาผมมาฉันจะยิงเองทุกคนไป วิ่งไป จอมันกิฟอน จอมันโอ้โห มาเจอกันหน่อยมาเจอกับฉันหน่อยฮะ เทนมาออกมาเลยนี่หลุมลมทะยาน โอ้ย เรียบร้อยผมส่งให้ทางของซูไม่ใช่ชู ชูเอ้ย มาจะยิงเองก็จะยิงเองเอาปะเถาเอ้ย เอาไปผมเนี่ย มาไปวับมาผมโอ้โห งงกันดิงงกันดิแก งงกันเนี่ยคุร มะมา ไซเดอร์เวนเดอร์ไปผม เอาไป ไซเดอร์เวนเดอร์นี่ซัดเข้าไปผมอ๋อ ไซเดอร์เวนเดอร์ซัดเข้าไปผมมาเนี่ย ปีศาจยักษ์อีกันเต อีกันตีบอมมา เซฟไว้ได้ผม อีกันตีบอม มานี่ฮะโอ้เปิดโซนเจอกันโซนเจอกันนะดิคีโน่ผม เอาทางของโชมา เอ้ยปะโถไปผมซา รุวิ่งขึ้นไปแล้วผม ส่งให้ทางของโกจิ เจอเอามาเสียไปผมคิริยะ ส่งให้ทางสุรุงิ เทนมะ สุรุงิไปผม ไม่มิกผมแบบนี้ไม่มิกนะ ยังไม่มิก10 ล้านนะผม ไปผมเมื่อกี้คีโนะ นิชกิไปผมมา รัวดาบซามูไรเฮ้ยไม่ใช่อะดาบบรรพบุรุษ ดาบ เอาไหมผมดาบบรรพบุรุษไรโมโท สัตว์เข้าไปผม ดาบบรรพบุรุษเฮ้ยเอาผมบันเล่ลอยฟ้า บันเล่ลอยฟ้าผม ไป ซินโดประสานต่อผมมา เอาไปผมเอ้ยโฟเตจิโม ซัดเข้าไปผมมา ปีศาจยักษ์อีกันเต อีกันตีบอมโมเด้อนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เอาตาแข็งแกร่งของฉันนะผม ไปสารุ เอามางี้ผม คิริยะ คิริยะบอกจะไปไหนแกนะ นี่เจอนี่ท่าใหม่ของฉันเป็นไงฮะ ยังมอนข้ามไม่ตีผม หลุมดำ เห็นมะ ทางนั้นไทโยบอกจะไปไหนนิชาเกะ ลำแสงพิฆาตไปผมนี่ โอ้โห ยืดเยื้อผมยืดเยื้อไปนี้ นี่ส่งให้ทางของ เอสตาผมเอสตายิงออกมาโอ้โหจับไม่ได้ผมส่งให้ทางของโซลุงิ โซลุงิมาถึงเวลาแล้วเซนาโซลุงิได้โชว์แล้ว หมอประสอน เอาไปผม ไงเทพดาบแลนสล็อตติดอาวุธนี่ผม เอาไปดิ่ง มรณะเอาไปกิน ดิ่งมรณะเข้าไปผมจังหวะนี้ยังไง มาเลยผมปีศาจยักษ์อีคันเต อีกันตีบอม มึงเป็นไงล่ะ แข็งแกร่งปะล่ะ อีกันตีบอมงั้นล่ะไปโชว์โชว์ได้โชว์ เอาล้ำหน้าผม มาโถเอ้ย เห็นมะเห็นมะอย่าให้ ไปผมชู เสียนมนต์ดำดักอิสลัดเอา นิชกิ ไปดิมาเนี่ยครับหมอ เสียนมนต์ดำดาร์กเอโซลัสนี่เตรียมพร้อม ออกมาเลยผมเสียนมนต์ดำดาร์กเอโซลัสผม เงาใบนี่ ปั๊มเข้าไปผม เข้าไปเกินขวัญจอมมารนี่ขวัญจอมมารไปผมเอ้ย มาเลยผมปีศาจยักษ์เอาไม่มีผมกำแพงธรณี เอ้ยนี่ผมไม่ไหวผมเรียบร้อย3-1ฮะ
君の力ではどうすることもできない。
โอ้โห มาเนี่ยฮะ บอกแล้วผมโลโก้ซื้อตัวมาผม ยืมมา เทนมะ ไทโยมส่งให้ทางของซารุ งั้นล่ะ ไปผมเอามางี้ ส่งให้ทางของ อันนี้ผมสุรุงิชินโด นิจกีไปผมฮาคุริโอ
行くぞ。
นี่อะไรอะไร จะหมดเวลาแล้วผมจะหมดเวลาแล้วอะ
強くならなきゃいけないんだ。
ไปผมเปิดไปแล้วก็ โมงเข้าไปผมโอ้โหปัดออกมาได้ผม มา จะยิงต่อยิงต่อเอ้ยไปผมมา เร็วๆรออยู่รออยู่ เอ้ยไม่โดนไม่เอ้ยว่าจะยิงแบบธรรมดาเข้าไปอยู่ฮะ มาลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายขอลูกสุดท้าย ซินโด ซินโดมา เอาไปผมเนี่ย ผู้บรรเลงมาเอสโตรมาแล้วผม เอาไปผมปิดฉากไปเลยผม มาอาร์โมนิก สัตว์เข้าไปผมอาร์โมนิก อาร์โมนิกงั้นล่ะกำปีศาจจากอีกันเต อีกันตีบอม เรียบร้อยผม เอาโอ้ย4-1ครับผมทางด้านของ นี่ฮะลิตันกีกันนะ ก็จะหมดเวลาผม ไปฮะให้ทโยยิงฮะลูกสุดท้ายผม ลูกสุดท้ายทโย เอาโหหมดเวลาผมปะโถเอ้ย ไม่มันเท่าไหร่แบบนี้ผม อ๋อ ไม่เป็นไรผมเอาถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ให้ประมาณ 4.5 ไปเต็ม 10 ไม่มันเท่าไหร่ผม เหมือนบอทจะหน่อยอะ ไปผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม ไปแล้วอะ